มาจ้ะ เดี๋ยวลองเก็บ นี่ค่ะ วันนี้มาปลูกผักค่ะ มีผัก เนี่ย มีพริก มีแตงกวา มีบวบ แล้วก็เมลอนนะคะ มีเนี่ย ซื้อมาแบบเนี้ย ไอเนี่ย อะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ อะไร น้ำเต้าใช่ไหม น้ำเต้าเนี่ย ซื้อมา มีเมลอน เนี่ยค่ะ เมลอน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สรุปได้ประมาณเนี้ย เราปลูกถี่กันหน่อยเนี่ย ปลูกให้มันถี่ๆกันเนี่ยจ้ะ แตงกวา มันบ่เป็นหยัง ไอ้พริกมันก็เป็นสั้นขึ้นจ้ะ มันก็สิขึ้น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  ให้มันสูงก่อนค่อยเฮ็ดไอ้นั่นให้มัน ไอ้เนี่ย เนี่ยจ้ะ อันนี้ผักชีฝรั่งนะจ๊ะ แซ่บๆ กินกับตำบักหุ่งจ้ะ อันนี้ก็อะไรอะ มะระ นั่นเด็ดยอดก่อน เด็ดยอดออกจ้ะ ทุกอย่างจะเด็ดยอดให้หมดนะ มันจะแตกขึ้นมาตรงเนี้ย อันนี้เป็นน้ำเต้าเนาะจ้ะ นะ ที่ให้เห็นนั่นแหละ ให้เบิ่งตอนแรกอะจ้ะ น้ำเต้าเนี่ย ชอบมาก น้ำเต้า แต่ว่าบ้านญี่ปุ่นเพิ่นปลูกเบิ่งซื่อๆจ้ะ เพิ่นบ่กินเนาะ บักเขือม่วงจ้ะ นั่นแหละ อันนี้จะให้ดูพริกที่เผ็ดในโลก เผ็ดแบบสุดๆ ไผก็สิฮู้อยู่ดอกจ้ะ นี่ฮู้จักมันอยู่ดอกนะ จักมันชื่อหยังภาษาญี่ปุ่น เผ็ด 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 อันนี้ก็กล้าไว้อยู่ แต่ว่าอันมันดอกออกผลนะลูกนะ ให้ได้กินนะ เนี่ย หดให้หมอซุ่มๆเลยจ้ะ บ่ต้องไปสนใจหมอมากมาย เนี่ย พวกเนี่ยมันบ่ต้องดูแลมากมาย หมอก็ขึ้นเอง ให้เอง นี่ โอเค น้ำเอามาจากบ้านเองจ้ะ อันตรงสวนสาธารณะเขาก็ให้ฟรีอยู่ แต่ว่าลางคนเขาก็เอามาจากบ้าน นี่ก็เอามาจากบ้านเอง ใส่ถังใหญ่จ้ะ ใส่ถังใหญ่ โอเค เด็ดใบหยุดยอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจ้ะ ใส่ถังใหญ่แบบเนี้ย ถ้าบ่ไอ้พอก็คือสิพออยู่ดอกมั้ง ประมาณแค่สองสาม แค่ 10 กว่าต้น 20 กว่าต้นเองนะ เนี่ย ถังใหญ่เลย คันบ่พอก็ไปเอาตรงสาธารณะนะจ๊ะ เราก็จะทำการรด รด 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 เนี่ย รดให้ชุ่มจ้ะ ที่จริงมันต้องรดให้ชุ่มก่อนจึงเอาผักลง อันนี้น้ำมันบ่มี ก็บ่แม่นบ่มีดอกว่า คันเอามาย้านมันบ่พอ ขี้คร้านย่างขึ้นไปเอานะ ตรงสวนสาธารณะ คันมันบ่มีอีหลีก็ขึ้นไปเอานะจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวดินว่างๆอีกหลายคู่อยู่นะ ว่างอยู่ เนี่ย เดี๋ยวสิหาแนวอื่นมาปลูกอีก โอเค เดี๋ยวทำการรดให้เสร็จก่อนจ้ะ นี่จ้ะ รดน้ำเรียบร้อยแล้ว น้ำเต็มพอดีเป๊ะ เหลืออยู่หน่อยนึงนี่ ไว้ทาล้างมือ เดี๋ยวไปเก็บต้นฟันสิงโตก่อนจ้ะ นะ ประมาณนี้จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวของเอาเก็บไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เนี่ย จะเอารถจอดไว้ตรงเนี้ย เห็นหลายอยู่ เดี๋ยวไปเก็บก่อน มางวดที่แล้วเห็นมันเต็มเลย ต้นฟันสิงโตเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็แม่นจ้ะเนี่ย เนี่ยจ้ะ เต็มเลยเนี่ย เนี่ย เต็มเลย เนี่ย มันสูงขึ้นแล้วตัวนี้มันเฒ่า มันแก่แล้วจ้ะเนี่ย เมื่อก่อนน่ะมา งวดที่แล้วงามงาม เนี่ยมันแก่ขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ยจ้ะ ดอกเดียวกันนั่นแหละจ้ะ เนี่ย เนี่ย เป็นดอกเดียวค่ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยเต็มเลย เพราะนะมันมีเนี่ย ดอกหยักๆเนี่ยจ้ะ เนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย เนี่ยดอกเดียวกันนี่แหละ เห็นป้ายุเพิ่นเอาไปกินเรื่อย แล้วก็คนอื่นตามยูทูบเคยเห็นเพิ่นว่ามันกินได้ มันมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวทำการเก็บ นะจ๊ะ เดี๋ยวลองเก็บ เนี่ยเพิ่นว่ามันจะเป็นกวางๆ ถ้าเกิดไอ้นี่มาเนี่ยจ้ะ เนี่ยจะเป็นกวางๆ แล้วมียางนะจ๊ะ ซูมเห็นอยู่บ่เนี่ย เนี่ยประมาณเนี่ย มันแม่นอยู่ดอกจ้ะ ดอกเหลืองๆเนี่ยเต็ม เนี่ย มันไอ้นี่แล้วค่ะจ้ะ น่าจะใช่อยู่ เนี่ยจ้ะ เนี่ย เขาเรียกอะไร ต้นฟัน ดอกฟันสิงโตใช่ไหม เนี่ยเต็มเลย ดอกมันเหลืองๆเต็มเลยค่ะ เนี่ยจ้ะ ดอกมันจะเป็นเหลืองๆอย่างเสียจ้ะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ ดอกมัน กินได้ทั้งยอดทั้งทุกอย่างอะจ้ะ กินได้ทั้งใบทั้งรากทั้งหยัง เนี่ย ดอกมันจะเป็นเหลืองๆเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เต็มไปหมดแล้ว มันแก่ มันเฒ่าแล้ว มันก็จะเป็นแบบเนี้ยจ้ะ เนี่ย พวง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 เนี่ยจ้ะ เนี่ย มันจะเป็นกวางๆ คือเพิ่นว่านั่นแหละเนี่ย แล้วก็มียางอะจ้ะ เล่นคือเด็กน้อยแล้วบัด <laughs> เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวทำการถอนก่อน อย่างนี้มันต้องถอนเต็มไปหมดเนี่ยจ้ะ มีแต่ยอดงามๆเต็มไปหมด แต่ว่าข้างล่างบ่กล้าเอาดอก ย้านคนย่างเหยียบนะจ๊ะ แล้วตรงนั้นอีก สูงๆอีก มันมีเบิดอยู่จ้ะนะ
หว่านเมล็ดผักบุ้งถิ่มไว้จ้ะ เพื่อมันขึ้น มันขึ้นอยู่ดอกว่า เว้าถึงก็ได้เนาะ หน้าร้อนจ้ะ แดดมันเริ่มส่องมา เริ่มร้อนเข้ามาแล้ว ฝนตกแน่ ร้อนแน่ หนาวแน่ หมอขึ้นให้ง่ายอยู่ดอกจ้า ผักบุ้ง ปลูกจั่งใดหมอก็ขึ้นให้ จ้า มื้อนี้แค่นี้ไปก่อนเนาะจ้า ขากลับบ้านเก็บผักสาระแหน่กลับบ้านนำจ้า นะ มีแต่ต้นใหญ่ๆอวบๆจ้า แต่บ่แม่นที่เดียวกันดอก หลายที่เนาะจ้า แถวจังหวัดนี้ผักไอ้เยอะมากมาย ผักสาระแหน่ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ